คุเคดีสำเริงทองคราวท่านคุเคดีคุณนรัตสารวิโรธท่านผู้นำท่านสมาชิกและท่านผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านค่ะเคดีการบันทีธารัสนาค่ะสวัสดีค่ะค่ะหนึ่งคนตัดสินใจหลายคนโชคดีจริงๆนะคะจาก การมณีมานั่งทบทวนตัวเองนะคะจากการตัดสินใจของตัวเองรับโอกาสที่ได้รับจากท่านเคดีสำเริงและท่านได mm hmm. ม,มอนด์สมรเมื่อหลายปีก่อนนะคะก็ทําให้การมณีมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ยังสามารถที่จะดูแลคุณแม่ดูแลครอบครัวแล้วก็ยังสามารถที่จะกระจายโอกาสให้กับทีมงานได้มากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกท่านนะคะ ตั้งใจรับฟังโอกาสในวันนี้ให้ดีนะคะแล้วการตัดสินใจของท่านในวันนี้อาจส่งผลที่ดีมากๆส่งโชคดีให้กับคนรอบข้างของท่านก็ได้นะคะเราได้รับฟังเรื่องราวของธุรกิจพอลิน่านะคะประวัติของบริษัทแล้วได้รับฟังเรื่องราวของผลิตภัณฑ์แล้วนะคะเรามาดูนะคะว่าผลิตภัณฑ์เหล่านั้นค่ะสามารถสร้างชีวิต สร้างธุรกิจสร้างอนาคตให้กับเราได้อย่างไรนะคะก่อนอื่นนะคะเรารู้จักท่านประธานจเจริญสุขกิติทินะคะซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทพอลินาเน็ตเวิร์นะคะท่านเป็นผู้ที่มีประวัติที่ดีงามทั้งทางด้านธุรกิจแล้วก็ทางด้านสังคมและก่อตั้งพอลินาเน็ตเวิร์ขึ้นด้วยปณิธานที่ว่าอยากให้คนไทย มีสุขภาพดีและมีรายได้ทั่วกันนะคะท่านต้องการเปิดโอกาสทางสุขภาพและทางรายได้ให้กับคนไทยนะคะและผู้ที่ดูแลธุรกิจดูแลบริษัทคอรีนาเน็ตเวิร์กก็คือท่าน MD พิศาลกิจิทธิค่ะบุตรชายคนโตของท่านประธานเจริญสุขนะคะซึ่งดูแลบริษัทอย่างดีนะคะและบริหารงานสืบสารปณิธาน ของคุณพ่อมาอย่างต่อเน,นื่องนะคะบริษัทของเรานะคะมีความมั่นคงนะคะเรามีสำนักงานใหญ่ในกรุงเทพนะคะมีโรงงานผลิตที่ทุกท่านได้เห็นนะคะเรายังมีสำนักงานสาขานะคะคที่สุขโขทยัยกว้างใหญ่สวยงามนะคะที่พร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านนะคะมีห้องประชุมที่รองรับได้จำนวนมากเลยนะคะแล้ว ล่าสุดนะคะเราก็มีโรงงานผลิตแห่งใหม่ค่ะค o ร i n ่าอินเตอร์เนชันะคะผลิตสินค้าเพื่อรองรับสมาชิกค o ริน่าเน็ตเวิรโดยเฉพาะนะคะแยกออกมาจากเจริญสุขพึงชิวนะคะซึ่งผลิตสินค้านะคะทั้งแผนปัจจุบันแล้วก็แผนโบราณนะคะส่งนะคะส่งทั่วนะคะ ทั้งคอริน่าด้วยแล้วก็ส่งทางด้านอือ่นๆด้วยนะคะตอนนี้เรามีคอลิน่าอินเตอร์เนชั่นแนลที่ผลิตสินค้าป้อนคอริน่าเน็ตเวิร์กโดยตรงนะคะทีนี้เรามาดูค่ะว่าระบบการตลาดนะคะของคอริน่าเป็นอย่างไรแตกต่างจากระบบการตลาดของระบบธุรกิจทั่วไปอย่างไรแล้วก็สามารถที่จะส่ง อนาคตให้กับพวกเราได้อย่างไรนะคะก่อนอื่นนะคะในระบบการตลาดทั่วไปสินค้าทุกอย่างจะเริ่มต้นที่การผลิตใช่ไหมคะสินค้าที่เราซื้อใช้กันอยู่ทุกวันนะคะเริ่มต้นผลิตที่โรงงานผลิตนะคะซึ่งต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ40%นะคะต้นทุนบวกกาไรของผู้ผลิตนะคะจะอยู่ที่ประมาณ40ของราคาสินค้านะคะ แล้วผ่านขั้นตอนของการโฆษณาการค้าส่งการค้าปลีกซึ่งเราเรียกว่าเป็นขั้นตอนการตลาดซึ่งก็มีค่าการตลาดอยู่ที่ประมาณ60%แล้วพวกเราซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเป็นผู้บริโภคจ่ายราคาสินค้าที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมคะนะคะทีนี้นะคะสินค้าที่ผ่านคนกลางเหล่านี้นะคะถ้าพอลิน่านะคะในระบบพอลิน่าเรา เปลี่ยนปรับเปลี่ยนใหม่ค่ะนะคะก็คือไม่ต้องผ่านคนกลางที่เห็นแต่นะคะเรามีโรงงานผลิตของเราเองเช่นกันนะคะนะคะเรามีโรงงานผลิตของเราเองค่ะแต่ว่าสินค้านะคะผ่านไม่ผ่านคนกลางนะคะแต่ให้โอกาสเรา ทุกคนสามารถที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกนะคะแล้วก็สามารถที่จะซื้อสินค้าโดยตรงจากบริษัทเราบนพโภคอยเองไม่ต้องเสียกําไรให้คนกลางถูกไหมคะแล้วนะคะยังสามารถที่จะเออเรียกว่าอะไรนะยังสามารถที่จะทําการตลาดนะคะใช้ดีแล้วก็บอกต่อได้ เราใช้ดีเราสามารถบอกต่อนะคะเปลี่ยนที่ซื้อนะคะให้เป็นรายได้นะคะเปลี่ยนจากรายจ่ายมาเป็นรายรับเราเปลี่ยนที่ซื้อเราก็ได้รับรายได้นะคะค่าการตลาด60%จากคนกลางที่เราเห็นก็ออกมาเป็นรายได้ของสมาชิกดีไหมคะนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าแผนคอริน่านะคะพาเราเป็นเศรษฐีได้อย่างไรนะคะคอริน่าเ็ตเวิร์กนะคะมีรูปแบบรายได้ในระบบไดนามิกมัลติเจเนอเรชันซิสเต็มซึ่งนะคะมีทั้งนะคะมีรายได้สองทางค่ะคือรายได้แผน A นะคะซึ่งเป็นรูปแบบรายได้รายวัน เกิดจากการจับคู่ต่างสายและไรายได้ในแผน B ซึ่งเป็นไรายได้ไรายเดือนนะคะไรายได้ทั้งหมดมี8ทางนะคะกำไรขายปีมีโบนัสบริหารเครือข่ายโบนัสไรายได้ไรายเดือนนะคะโบนัสบริโภคโ,โบนัสยอดขายทั่วประเทศโบนัสกองทุนบ้านรถยนต์โบนัสกองทุนท่องเที่ยวโบนัสกองทุนบริหารนะคะเราสามารถได้ทุกทางตามนี้เลยนะคะตามตามที่เราทำคุณสมบัติได้แต่เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราจะคุยกัน ในรา,ายได้ในรูปแบบที่2ก็คือโบนัสบริหารเครือข่ายนะคะซึ่งเราสามารถที่จะเริ่มรับได้ทันทีที่เริ่มทำเลยนะคะคุณสมบัติของผู้สมัครสมาชิกนะคะไม่จำเป็นต้องมีคุณสมบัติอะไรมากมายเลยค่ะเพียงแต่มีอายุ15ปีขึ้นไปมีสำเนาบัตรประชาชนมีสำเนาสมุดบัญชีธนาคารแค่นี้พอแล้วสามารถสมัครเข้าร่วมธุรกิจได้เลยนะคะ ค่าสมัครก็ไม่ได้สูงนะคะ107บาทเท่านั้นเองนะคะเราก็จะมีชื่อเป็นสมาชิกธุรกิจนะคะแล้วก็ซื้อสินค้าให้ครบ1,500 P พีวีนะคะซึ่งแล้วแต่เลือกได้ว่าจะเป็นสินค้ารายการไหนนะคะสำหรับวันนี้นะคะการวันนี้แนะนำนะคะ1รหัส สินค้าหนึ่งรหัสธุรกิจที่ได้รับราได้รับคแะบบแนน1,500ทีวีแล้วก็สามารถเริ่มต้นธุรกิจได้เลยอย่างคุ้มค่านะคะชุดหนึ่งที่แนะนำก็คือชุดโปรโมชั่นโมเกาหลีตังคุยพลาสค่ะ1ขวดแล้วก็คอริน่าเทนี2ส2ขวดนะคะเพียงแค่2,950บาทจากราคาเต็มเต็มสี0 0บาทนะคะเราสามารถซื้อได้นะคะในราคา2,9 5 0บาท เรา,าจะได้คะแนนทั้งในแผน A แล้วก็ในแผน B พร้อมๆกันเลยแล้วก็ทำธุรกิจเติบโตนะคะยิงนกตัวเดียวเอ่อยิงกระสุนตัวเดียวยิงกระสุนนะัดเดียวได้นกสองตัวขอโทษค่ะนะคะอ่านะคะมาดูค่ะนะคะแผนการตลาดของค o r i n a n เนต็ตเวหนึ่งธุรกิจนะคะสามารถขยายเครือข่ายและสร้างธุรกิจได้ห้าร้อยถึง 6,000บาทต่อวันจากการาสมดุลคะแนนนะคะหรือที่เราเรียกง่ายๆว่าจากคู่ต่างสายโดยที่คะแนน1,500 PV เรานับเป็น1แต้งนะคะเมื่อ,อมีคะแนนต่างสายซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งจับได้1คู่เรามีไรายได้500บาทนะคะมาดูนะคะลองดตัวอย่างนะคะถ้าเราสมัครเข้ามาแล้วนะคะ สมมติเราสมัครเข้ามาด้วยรหัสโปรโมชั่นที่การมีแนะนำเมื่อสักครู่นี้นะคะเมื่อเริ่มต้นแล้วเราจะมีชื่อในฐานธุรกิจนะคะเราสามารถที่จะแนะนำเพื่อนแนะนำญาติเข้ามานะคะเพื่อที่จะมารับโอกาสดีๆได้มาบริโภคผลิตภัณฑ์ดีๆได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆร่วมกับเรานะคะสมมติว่าเราแนะนำา A เข้ามานะคะ ซื้อสินค้า1รหัส B เข้ามาซื้อสินค้า1รหัสคนละ1,500 p v ีเราก็เท่ากับว่ามีไซส์1แต้มขวา1แต้มจับได้1คู่มีรายได้500บาทง่ายๆแค่นี้เองเลยนะคะและในขณะนี้ตอนนี้ A ก็เป็นสมาชิกธุรกิจอยู่ในทีมงานของเราในสายงานของเรานะคะเขาก็มีเพื่อนมีญาติของเขาเหมือนกันที่เขาอยากจะแนะนำสิ่งดีๆออกไปนะคะ ถ้า A ไปแนะนําเพื่อนมาหนึ่งคนนะคะในฝั่งซ้ายซื้อสินค้าชุดใหญ่6 0 0 0 p v นะคะเพื่อนอีกักคนหนึ่งนะคะมาซื้อในฝั่งขวา6 0 0 0 p v ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ A ก็จะมีซ้ายสีแต้มขวาสีแต้มนะคะจับได้สีคู่2,000บาทแล้วคะแนนของ A นะคะ ซ้ายสี่ขวาสี่รวมเป็นแปดถูกไหมคะก็ส่งขึ้นมาให้กับเราด้วยแต่เรายังไม่มีรายได้นะคะเป็นคะแนนรอไว้เพราะธุรกิจของเราเป็นแบบจับคู่ต่างสายนะคะตอนนี้คะแนนแปดคะแนนมาสายเดียวในฝั่ง A ก็คือรออยู่นะคะเราก็มาดูค่ะในฝั่ง B นะคะ B ก็มีเพื่อนมีญาติเหมือนกันนะคะก็สามารถที่จะแนะนำต่อไปนะคะ ดีอาจจะแนะนําเพื่อนเข้ามานะคะสองคนนะคะซื้อสินค้าคนละชุดใหญ่6,000นพีวีเช่นเดียวกันก็หมายความว่าบีก็จะมีไซส์สี่แต้มขวาสี่แต้มจับได้2,000บาทนะคะสองพบาทแล้วนะคะแปดคะแนนของฝั่ง B ค่ะก็จะส่งขึ้นมาให้เราด้วยเมื่อมาจับคู่กับฝั่ง A ที่รออยู่แล้วตอนนี้นะคะเท่ากับเรามี ซ้ายแปดแต้มขวาแปดแต้มนะคะคือรวมแล้วเนี่ยฝั่งละ1 2 0 0 0นคะแนนนะคะ1 2 0 0 0ทีวีซ้ายแปดขวาแปดจับได้8คู่คู่ละ5้0ก็คือ4,000บาทนะคะ4,000บาทแบบนี้นะคะถ้านะคะมาแบบนี้ทุกวันนะคะฝั่งเอมา 12,000 TV ท่ากับ8แต้มความดีมา12,000 TV ท่ากับ8แต้มซ้ายแปขวา8ทุกวันเราก็จะมีรายได้วันละ4,000บาททุกวันค่ะนะคะ30วันก็เป็น120,000บาทต่อเดือนนะคะจากการเริ่มต้นธุรกิจ2,950ใช่ไหมคะแล้วเราทำธุรกิจกับคน2คนขยายออกไปเราสามารถมีรายได้ถึงวันละ4,000เหร1ย0แสนสอ แต่เท่านั้นยังไม่พอค่ะเพราะในธุรกิจของคอริน่าค่ะเราเป็นระบบไลนรี่หรหัสสามารถขยายได้3สายงานนะคะตอนนี้เราสร้างไว้2สายงานเรายังสามารถสร้างเพิ่มสายที่3นะคะถ้าเราไปแนะนําสาย C เข้ามาค่ะแล้วก็ทํางานกับ C ให้เติบโตออกไปนะคะมีรหัสเข้ามา วันละ8แต้มนะคะหนึ่งมสองพทีวีเท่ากับว่านะคะเรามี3สายงานสายละ8แต้มนะคะ8 3 24าแบบจับคู่ก็คือ12คู่ค่ะ12คู่คู่ละ500ก็คือ6,000บาทถ้าเราทำธุรกิจสามสายงานนะคะเราสามารถจะมีไรายได้สูงสุดถึงวันละ6,000ถ้ามาทุกวันวันละห0พันก็คือเดือนละ180,000บาท นะคะพอไหมคะนะคะถ้าไม่พอเรายังสามารถที่จะทำธุรกิจได้ในแบบ VIP นะคะเพราะ1ชื่อหรือ1บัตรประชาชนของเรานะคะสามารถที่จะสมัครทำธุรกิจได้ใน1-4ถึง4ธุรกิจนะคะถ้าเราสมัครเป็น VIP ก็คือสมัคร4ธุรกิจเลยนะคะซื้อสินค้า4ชุด นะคะถ้าชุดละ2,950บาท4ช่ชุดก็คือ1 0 0 0 1,800บาทได้สินค้านะคะก็คือโสมโกล4ขวดแล้วก็คอริน่าเทดี8ขวดร,รวมแล้วนะคะได้สินค้าไปพร้อมที่จะดำเนินธุรกิจเลยนะคะและนะคะเราจะได้รหัสทำธุรกิจถึง6,000 4รหัสนะคะ4รหัส ถ้าได้คะแนนไป6,000 PV นะคะจำนวน11,800บาทนี้แผนการตลาดของคอริน่านะคะถ้าเราสมัครแบบ VIP ค่ะ4ธุรกิจนะคะเราสามารถสร้างรายได้สูงสุดได้ถึงวัน24,000บาทนะคะถ้ามาทุกวันนล 20, ะ24,000ก็คือเดือนละ720ใช่ไหมคะลองมาดูกันนะคะว่าได้ยังไงค่ะสมัครทำธุรกิจ แบบ VIP เราจะมีรหัสธุรกิจ4รหัสนะคะ4รหัส1รหัสสามารถสร้างได้3สายงานทางธุรกิจของเราจะเป็นแบบนี้เลยนะคะก็คือ01ของเรานะคะมี3สายงานครบแล้วคือ02 03และ04ในชื่อของเราเองนะคะก็0 1ก็คือครบ3สายงานนะคะเราก็มาสร้างสายงานได้ที่02 3สาย 03ได้3สาย04ได้3สายรวมแล้วก็คือ9สายงานนะคะสร้างธุรกิจได้สูงสุดที่9สายงานถ้าแต่ละสายงานนะคะเติบโตเต็มที่มาวันละ8แต้มนะคะ8แต้มแบบนี้ก็แปลว่าทุกธุรกิจนะคะเติบโตสูงสุดมีรายได,ได้สูงสุดก็คือรหหสละ6,000บาทนะคะทั้ง 0 1 0 2 0 3และ04นะคะชื่อเราทั้งหมดใช่ไหมคะ4รหัสก็คือเอ่อสรหัสรหัสละ6,000บาท4รหัส24,000บาท, 24, บาทถ้ามาทุกวัน30วันก็คือ7 2 0 0 0 0บาทต่อเดือน,นะคะ่ะเราพูดกันนะคะว่าเราสามารถที่จะมีรายได้สูงสุดนะคะ ถึงเดือนละ7 0 0 0 0 0นนะคะจากการที่เราแนะนำขยายต่อก็จะมีคำถามค่ะมีคำถามว่าธุรก,กิจนี้เป็นลูกโซ่หรือเปล่าคนมาก่อนได้เปรียบใช่ไหมนะคะกันนี้เองเคยคิดแบบนี้นะคะตอนที่มาฟังในครั้งแรกแต่พอฟังรายละเอียดแล้วไม่ใช่นะคะธุรก,กิจนี้วิธีทำค่ะแซงกันได้นะคะยังไงลองดูนะคะถ้า A มาก่อนเลยนะคะแล้วมาแนะนำกอกอมาแนะนำขอ ขอมาแนะนำก็มาแนะนำขอหนึ่งคนแล้วก็มาแนะนําเราอีกหนึ่งคนนะคะเราเองนะคะสมัครสามรหัสนะคะสมมุตินะคะสมัครสามรหัสแล้วเราแนะนำสี่สายงานนะคะสองสายงานต่อศูนย์สองสองสายงานต่อศูนย์สามแบบนี้นะคะแต่ว่ายังไงแต่ว่าเราจะมีรหัสที่มีไรายได้ถึงสามรหัสรหัสละสี่พันบาท นะคะ3รหัสก็คือ1 2 0 0 0มบาท1 2 0 0 0มบาทค่ะคนที่ได้รับก็คือเรานะคะแล้วกอล่ะคะกอมาก่อนกอเป็นผู้แนะนำเรานะคะสิ่งที่กอได้ก็คือคะแนนของเราค่ะจะับคู่กับคะแนนของขอนะคะก็ได้รับ500บาทส่วน A ค่ะมาก่อนเลยนะคะแต่ ถ้าไม่ได้ทําอะไรก็ไม่มีรายได้ค่ะนะคะไม่ได้สําคัญหรอกค่ะว่าใครมาก่อนหรือมาหลังสําคัญว่าเราทํามากเราก็ได้มากแซงหน้าคนที่มาก่อนไปได้ทั้งรายได้ทั้งตําแหน่งเลยนะคะเป็นความยุติธรรมนะคะแซงกันได้เลยนะคะขึ้นอยู่กับผลงานนะคะถ้าทําด้วยกันได้ด้วยกันทุกคนนะคะถ้าออใครไม่ทําก็ไม่มีรายได้ แล้วนอกจากความยุติธรรมแล้วธุรกิจนี้ยังมีความมั่นคงเป็นมรดกตกทอดได้ด้วยค่ะนะคะถ้าเราทําธุรกิจไว้ในวันนี้นะคะสร้างไรายได้เอาไว้เดือนละเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะถ้าเราไม่อยู่นะคะทายาทของเราสามารถที่จะเข้ามารับมรดก จากรายได้ที่เราสร้างไว้มารับธุรกิจที่เราสร้างไว้แล้วก็ทําต่อเนื่องได้เลยโดยที่ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่นะคะธุรกิจพอลิน่าเป็นธุรกิจของเราเองค่ะนะคะเป็นธุรกิจที่ช่วยให้คนรวยน,นะคะแล้วก็เป็นธุรกิจอิสระที่เริ่มได้เลยสําหรับทุกๆท่านนะคะลองดูตัวเรานะคะถ้าตัวเรานะคะซึ่งได้รับการแนะนําจากออปพลน์หรือผู้แนะนําของเรามาแล้วนะคะเราเองก็สามารถ ที่จะไปแนะนำบอกต่อสิ่งดีๆโอกาสดีๆให้กับเพื่อนให้กับญาติของเรานะคะถ้าเราไปแนะนำกอแนะนำขอเข้ามาแล้วก็ทำงานร่วมกับเขานะคะทำงานร่วมกับกอให้เติบโตขยายสายงานได้นะคะมีคะแนนเข้ามาไอ้แปดขวาแปดขอเติบโตมีคะแนนมาซ้ายแปดขวาแปดแบบนี้นะคะทั้งเรานะคะทั้งกอทั้งขอ ต่างคนต่างเติบโต,ตด้วยกันมีรายได้วันละสี่พันเดือนละแสนสองดีไหมคะนอกจากเราสามารถที่จะทําธุรกิจของเราเองแล้วเรายังสามารถที่จะขยายธุรกิจขยายโอกาสให้กับคนรอบข้างได้ด้วยเปิดโอกาสให้กับทุกคนได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะในภาวะปัจจุบันนี้นะคะซึ่งคนที่กําลังต้องการคนที่กําลังต้องการอาชีพต้องการรายได้ต้องการ มีมากมายเราสามารถช่วยเขาได้นะคะตรงน,นี้ค่ะ,คะธุรกิจคอริน่านะคะเลือกได้ค่ะนะคะท่านอาจจะเลือกเริ่มต้นทำธุรกิจแบบ1รหัสนะคะโดยที่ลงทุนเพียงแค่2950บาทก็สามารถมีรายได้ถึง6,000บาทต่อวัน1 8 0 0 0 0 0บาทต่อเดือนแต่ถ้าท่านคิดใหญ่นะคะการบ็นินแนะนำเลยค่ะนะคะ ทำ,ำทันทีทำให้ใหญ่ทำให้คุ้มไปเลยนะคะทำธุรกิจแบบ VIP สี่ธุรกิจลงทุนเพียงแค่ 10, 000, 1นึ0งบาทเท่านั้นนะคะก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้24,000บาทต่อวัน7,2,000 0บาทต่อเดือนค่ะลองปรึกษากับผู้แนะนำของท่านนะคะถ้าพร้อมนะคะ VIP สี่รหัส ลงไปเลยนะคะแต่ถ้าไม่พร้อมนะคะลองปรึกษาดูค่ะว่าทํายังไงอาจจะนะคะค่อยๆเติมทีละหนึ่งหรือสองรหัสก็ได้นะคะค่ะเพื่อที่จะได้ไม่เสียโอกาสตอนนี้หลายๆท่านกำลังตัดสินใจอยู่ใช่ไหมคะลองมาดูนะคะว่าการตัดสินใจของเรามีผลยังไงบ้างน,นะคะ ไม่ตัดสินใจเสียอะไรนะคะได้ฟังวันนี้ค่ะคิดว่าทุกท่านมองเห็นโอกาสค่ะว่าทำธุรกิจคอลิน่าสามารถที่จะสร้างไรายได้สร้างอนาคตได้นะคะมีโอกาสที่จะสร้างไรายได้ถึงนะคะละหดละห8 0 0 0 0บาทต่อเดือนหรือถ้า 4, สี่ัะหดก็คือ720 0 0 0บาทต่อเดือนนะคะบางคนกำลังตัดสินใจแล้วมันจะได้ไม่นอได้ไม่นอ,เอ,เ,อเอาไม่เอาเอาไม่เอานะคะต้องดูนะคะว่า ถ้าท่านไม่ทําในวันนี้นะคะคิดว่ามีคนทําใช่ไหมคะคนอื่นที่ฟังนะคะฟังพร้อมกันเนี่ยค่ะอาจจะมีคนอื่นที่ตัดสินใจทําเป็นไปได้ไหมคะว่าคนอื่นที่เขาทํานะคะเขาอาจจะไปรู้จักกับญาติของท่านสักคนหนึ่งเพื่อนของท่านสักคนหนึ่งคนรู้จักของท่านสักคนหนึ่งนะคะมีใช่ไหมคะเรามีญาติเรามีเพื่อนเรามีคนรู้จักอยู่เนาะค่ะถ้าเราไม่ไปแนะนําแล้วคนอื่นมาแนะนําแบบนี้นะคะ ทำธุรกิจเติบโตไปด้วยกันนะคะทั้งสามสายงานเติบโตเนี่ยนะคะคนอื่นที่มาแนะนำญาติเราเพื่อนเราคนรู้จักของเราเขาสามารถที่จะมีรายได้วันละหกพันเดือนละ 100, แสนแปดและได้เป็นของเขาไปแล้วนะคะแต่ถ้าวันนี้เราตัดสินใจเข้าเริ่มต้น่มทำธุรกิจ แล้วก็ไปแนะนําเข้ามาซะเองค่ะญาติเราเองเพื่อนเราเองคนรู้จักของเราเองถ้าเราแนะนําเข้ามานะคะเราสามารถที่จะรับรายได้ตรงนี้เองนะคะวันละหกพันเดือนละแสนแปดสำหรับหนึ่งธุรกิจด,ดีไหมคะนะคะเพื่อนเราญาติเราเนาะเราแนะนําเองดีกว่าค่ะนะคะในวันนี้ค่ะเราสามารถที่จะเลือกโอกาส ได้สามทางนะคะทางเรื่องสามโอกาสนะคะโอกาสแรกนะคะบางท่านอาจจะเริ่มต้นแค่คิดว่าสมัครแค่ใช้สินค้าราคาถูก <c oughs> ก็คุ้มแล้วนะคะ <c oughs> สินค้าดีมีคุณภาพทั้งกลุ่มสุขภาพทั้งกลุ่มการเกษตรนะคะคุ้มค่ามากๆนะคะตรงนี้ตอตรงนั้นก็คุ้มนะคะหรือบางท่านบอกว่าอยากได้ไรายได้เสริมมีงานประจำอยู่แล้วแต่ ยังอยากมีรายได้เพิ่มอีกพอลิน่าก็เป็นโอกาสตรงนั้นได้เลยเหมือนกันนะคะหรือถ้าท่านเหมือนกับการมณีนะคะซึ่งมองหาธุรกิจมองหาโอกาสที่จะสร้างรายได้อยู่นะคะเราก็สามารถที่จะทำเป็นธุรกิจทำเป็นอาชีพอย่างจริงจังได้นะคะพอลิน่าเลือกได้และไม่ว่าท่านจะตัดสินใจแบบไหนนะคะอพอลิน่าก็เป็นโอกาสที่พร้อมสำหรับท่านนะคะท่าน ตัดสินใจในวันนี้ค่ะตอนนี้ท่านมีทางเลือกอยู่สองทางนะคะกําลังตัดสินใจอยู่ระหว่างท,ท,ท,ทนะะาําไม่ทําทําไม่ทํานะคะถ้าท่านไม่ทํายังไงก็ไม่มีโอกาสสําเร็จถูกไหมคะแต่ท่านท่านลองทํามีโอกาสสําเร็จแน่นอนนะคะโดยเฉพาะนะคะถ้าเข้ามาร่วมธุรกิจกับทีมงานคอริน่าสมาร์ตบิสเนสซึ่งพวกเรานะคะมีระบบรองรับ มีพี่เลี้ยงมีอัพไลน์คอยดูแลช่วยเหลือสนับสนุนความสำเร็จของทุกท่านอยู่แล้วขอเพียงแต่เราก้าวเดินเข้ามาทำงานร่วมกันนะคะในการทำงานทุกอย่างนะคะถ้าเรามีเครื่องมือที่ดีมันจะเป็นคานผ่อนแรงให้เราสำเร็จได้ง่ายขึ้นได้เร็วขึ้นและก็เหนื่อยน้อยลงใช่ไหมคะนะคะ ในการทำธุรกิจคอริน่าก็เช่นกันนะคะเรามีเครื่องมือที่เป็นคานผ่อนแรงที่ดีมากๆนะคะนอกจากเราจะมีระบบแผนการตลาดซึ่งสร้างรายได้ได้ไดอย่างดีแล้วนะคะเรายังมีเครือข่ายแล้วเราก็ยังมีระบบออนไลน์นะคะที่สามารถเป็นเครื่องมือทํางานทําเงินและสร้างธุรกิจให้กับท่านได้นะคะโดย ใช้นะคะระบบออนไลน์ทั้ง youtube facebook ไลน์นะคะโดยที่เรามีระบบมากมายนะคะวันนี้เราก็กำลังทำงานผ่าน facebook live กันอยู่นะคะตรงนี้ค่ะเราสามารถที่จะเติบโตได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นรวยมากขึ้นเร็วขึ้นได้กับระบบเครือข่าย ของเรานะคะทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ line, นะคะแล้วเราก็ยังสามารถที่จะตั้งเป้าหมายร่วมกันทํางานร่วมกันนะคะในช่วงนี้นะคะทีมงาน p o l i n a Smart Business ของเรามีโครงการ Go to อ n d ดามันนะคะท่องเที่ยวในประเทศนะคะซึ่งอย่างรู้โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะมีการจัดสัมมนานะคะท่องเที่ยวต่างประเทศกัน เฉลี่ยประมาณปีละครั้งนะคะแต่ว่าในช่วงนี้ซึ่งภาวะโควิดเนาะเราก็ปรับเปลี่ยนค่ะมาเที่ยวในประเทศแต่นะคะรับรองเลยค่ะว่าสนุกสนานนะคะมีความสุขไม่แพ้กับต่างประเทศเลยทีเดียวนะคะทีมงานของเรานะคะ ในขณะที่ใครหยุดกันนะคะเราไม่หยุดค่ะโควิดหยุดโลกไม่หยุดเราค่ะเพราะว่าเราสามารถทํางานผ่านสื่อออนไลน์ได้นะคะมากมายนะคะแล้วทางบริษัทก็ยังมีโปรโมชั่นสนับสนุนให้กับพวกเราอีกนะคะตอนนี้นะคะมากมายเลยนะคะออนอกจากรายได้ตามแผนการตลาดแล้วนะคะยังมีรายได้โปรโมชั่นนะคะสําหรับผู้ที่ ประสบความสำเร็จในตำแหน่งดราก้อนนะคะได้กิวโเชอร์มาเพิ่มอีก2,000บาทค่ะ SD 4,000นะคะด d 8,000ไดมอนด์9,000ลองมาศึกษาดูค่ะคุ้มค่ามากๆเลยนะคะผลิตภัณฑ์ของเราก็มีโปรโมชั่นอีกนะคะทีมงานของเรานะคะทำงานกันอย่างสนุกสนาน <c oughs> แล้วก็เติบโตได้มากมายค่ะนะคะ และเราก็มีนะคะระบบที่รองรับความสําเร็จของทุกๆท่านนะคะ <im it> เข้ามาทํางานด้วยกันค่ะ <im it> ประสบความสําเร็จไปด้วยกันคะ <im it> ่ะรวยทั้งทีรวยทั้งทีกทับคอริน่าเน็ตเวิร์กค่ะสวัสดีดค่ะ <im it> <im it>